สวัสดีค่ะทีมวีธนชาติยินดีให้บริการค่ะวันนี้คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคือสนใจใช้เงินนะคะไม่ทราบว่าทางแบงก์อะค่ะมีสินเชื่อรถยนต์ประเภทไหนบ้างคะ
อ๋อสินเชื่อรถยนต์นะคะไม่ทราบว่ารถยนต์ลูกค้ายังผ่อนชำระกับที่ไหนคะหรือว่ารถปลอดภาระแล้ว
ใช่ ปลอดแล้วค่ะปลอดภาระแล้วค่ะใช่ค่ะ
ปลอดภาระแล้ว วันนี้ลูกค้านำเล่มรถมาด้วยไหมคะ
เอามาค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตดูเล่มรถนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อนางสาวอุษาทรัพย์จันทร์นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของสาอ่าสาขาหนองมนนะคะจะดูลูกดูแลลูกค้าในวันนี้นะคะเลขที่ใบอนุญาตนะคะใบอนุญาตประกันชีวิตนะคะจะเป็นหกสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้าสามค่ะแล้วก็ใบอนุญาตประกันวินาศภัยนะคะจะเป็นหกสองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าสามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะกรณีที่ลูกค้าเป็นรถปลอดภาระแล้วนะคะทางธนาคารนะคะก็จะมีสินเชื่อรถอยู่หลายประเภทนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้เป็นในส่วนของ sales sheet นะคะก่อนเลยเนาะ
ค่ะ
อธิบายไปพร้อมกันก็คือรถลูกค้านะคะจะเป็น Toyota Vigo นะคะสี่ประตูเนาะ ซึ่ง Toyota Vigo คันนี้นะคะจะจัดได้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะคะ
อืมห้าแสน
ห้าแสน
ค่ะ
แล้วก็ รถลูกค้าจะเป็นจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปีหกหนึ่งอะค่ะอัตราดอกเบี้ยของลูกค้านะคะก็ดูก่อนเลยว่าปีหกหนึ่งก็ปีสองพันสิบแปด
อืม ค่ะ
สี่ประตูก็จะเป็นเก๋งนะคะถ้าลูกค้าผ่อนที่
ค่ะ
สามถึงห้า ปีค่ะดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดห้าห้า นะคะ
ค่ะ
หก ปีจะอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ ค่ะ
ค่ะ
ยอดผ่อนของ เอ่อสามปีลูกค้าจะเลือกเป็นห้าปีสามปีสี่ปีห้าปีหรือว่าหกปีคะอัตราดอกเบี้ยมันจะต่างกัน
อืม เอ่อเลือกเป็นสี่ปีค่ะ
สี่ปีนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะว่าประเภทของสินเชื่อรถแลกเงินของธนชาตนะคะก็จะมีในส่วนของเป็นรถใหม่จะแบ่งเป็นเก้าสิบหกงวดนะคะรถมือสองลูกค้าดูด้านนี้ก็ได้ค่ะรถมือสองจะเป็นแปดสิบสี่งวดนะคะแล้วก็รถแลกเงินอย่างที่ลูกค้ามีเล่มมาค่ะจะจัดได้ที่สูงสุดเจ็ดสิบสองงวดค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งของธนชาตนะคะจะแบ่งเป็น ซี วาย ซี รถแลกเงินนะคะแล้วก็
ค่ะ
balance transfer ก็คือลูกค้าโอนมาจากที่อื่นมาผ่อนที่ธนชาตต่อแล้วก็แบบ book speed ก็คือลูกค้ายังผ่อนชำระกับทางธนาคารอยู่แล้วต้องการรีไฟแนนซ์นะคะแล้วก็แบบที่สี่ก็คือแบบที่ลูกค้านำมาก็คือรีไฟแนนซ์แบบมีเล่มโดยปลอดภาระซึ่งมีเล่มโดยปลอดภาระค่ะจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือแบบโอนเล่มกับไม่โอนเล่มนะคะอัตราดอกเบี้ยมันก็จะต่างกันถ้าลูกค้าต้องการโอนเล่มอะค่ะอัตราดอกเบี้ยก็ตามที่แจ้งเลยก็คืออันนี้จะต้องโอนเล่มดอกเบี้ยจะเริ่มที่
ค่ะ
สามจุดหนึ่งแปด นะคะแต่ในกรณีรถของลูกค้าปี สองพันสิบแปด อัตราดอกเบี้ยก็จะเริ่มที่ สามจุดห้าห้า นะคะแต่ถ้าลูกค้าเลือกสี่ปีก็จะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดห้าห้า ค่ะแต่ถ้าลูกค้าเลือกแบบไม่ต้องโอนเล่มอะค่ะกรรมสิทธิ์ยังเป็นของชื่อของลูกค้าอยู่เขาจะเรียกว่า
ค่ะ
cash your book อะเนาะเอาเล่มมาไว้กับธนาคารแต่ว่าไม่เปลี่ยนกรรมสิทธิ์นะคะอัตราดอกเบี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ
อ่ะรถปี สองพันสิบแปด อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณเอ่อช่องนี้ สิบสองบาท
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ สองปี สามปี สี่ปี ห้าปี ก็คือจะสูงสุดก็คือที่ ห้า ปี สิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ
ค่ะ
ก็มีแค่สองแบบที่ให้ลูกค้าเลือก ทีนี้ลูกค้าต้องการแบบไหนคะ แบบแบบแรก
แบบแรกค่ะ
กับแบบที่สองเนาะ ซึ่งสองแบบนี้มันจะต่างกันคือแบบแรกอะค่ะ
ใช่
มันจะเป็นการคิดดอกเบี้ยโดยเอ่อ flat rate แบบอัตราดอกเบี้ยคงที่ผ่อนชำระเท่ากันทุกงวดนะคะ
อืม
ส่วนแบบที่สองอะมันจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก
อ๋อค่ะ
นะคะกรณีลดต้นลดดอกอะมันต่างกันตรงที่ทำอ่าถ้าลูกค้าต้องการจัดแบบ ซี วาย บี นะคะ
ค่ะ
ลดต้นลดดอกลดดอกมันจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบเนี้ย ก็คือลูกค้าในงวดแรกอะลูกค้าจะเสียอ่าจะเสียดอกเบี้ยเยอะ
อืมค่ะ
ในงวดแรกนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆลดลงไป
อืม
นะคะ อันนี้มันจะเป็นลดต้นลดดอกนะคะ แต่ทีนี้ถ้าลูกค้าตัดสินใจเลือกแบบโอนเล่มก็จะเป็นแบบแรกเนาะ อัตราดอกเบี้ยแบบแรกก็จะเริ่มที่ สามจุดห้าห้า นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง สามจุดห้าห้า ผ่อน สี่ ปี รถลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสี่ปี
หนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
ทีเนี้ยค่ะ พอ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลูกค้าต้องการทราบวิธีการคำนวณดอกเบี้ยเนาะว่าลูกค้าจะต้องเสียดอกเบี้ยต่อปีเท่าไหร่
อืม ใช่ค่ะ
เมื่อกี้แจ้งลูกค้าว่ารถลูกค้าจะได้ประมาณกี่แสนนะคะ
เอ่อ
ห้าแสน
ห้าแสนใช่ค่ะ
ห้าแสน แล้วลูกค้าต้องการใช้จำนวนเงินเต็ม ห้าแสนเลยไหมคะ
อ่าเต็มเลยค่ะ
ลูกค้าต้องการใช้เต็มเลยเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าก็กรณีคิดดอกเบี้ย ห้าแสนนะคะ ก็คือเอา ห้าแสน คูณกับอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
สามจุดห้าห้า นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ลูกค้าก็จะได้จำนวนดอกเบี้ยต่อปีนะคะ แล้วก็คูณจำนวนปีก็คือ สี่ ปี
สี่ปีที่ผ่อนเนาะอืม
ใช่ค่ะ ดอกเบี้ยต่อปีลูกค้าก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ คูณ สี่ ปี ลูกค้าจะเสียดอกเบี้ยทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน
ค่ะ
บาทบวกเงินต้น ห้าแสน
ห้าแสน
เท่ากับว่าลูกค้าจะเสีย จะต้องผ่อนชำระให้ธนาคาร
ห้า
ห้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ยังไม่รวมแวต
อืมค่ะ
ทีนี้มันจะมีแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเฉลี่ยแล้วเดือนละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ โอเค อันนี้ขออธิบายตาม อันนี้จะเป็น sales sheet ที่ธนาคารให้กับลูกค้านะคะ ก็คือลูกค้าจะดูตาม sales sheet เลยว่าเป็นเงื่อนไขของรถแลกเงินเนาะ กรณีแรกนะคะ ก็จะคือวงเงินกู้ยืมและอัตราส่วนวงเงินกู้ยืมสูงสุดต่อหลักประกันร้อยละร้อยตามหลักเกณฑ์ อันนี้คือช่องแรกนะคะ แล้วเมื่อกี้ก็อย่างที่แจ้งไปว่าของธนชาตเราจะมีหลายแบบ ถ้ารถใหม่จะผ่อนได้สูงสุด เก้าสิบหก งวดนะคะ รถมือสองผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวด แล้วก็รถแลกเงินแบบนี้จะผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ แล้วก็อัตราการอัตราของการผ่อนชำระก็จะคือผ่อนชำระทุกๆเดือนเนาะ
อืม
แล้วก็ทีเนี้ยการคำนวณดอกเบี้ยเมื่อกี้ก็แจ้งไปแล้วนะคะ จะอยู่ที่ของลูกค้าถ้าเลือกแบบแรกมันก็จะเป็นแบบอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะคะ ก็คือผ่อนเท่ากันทุกเดือนจนหมดสัญญา สี่ ปี
ค่ะ
นะคะ แล้วเงื่อนไข ที่ลูกค้าต้องทำก็คือค่าใช้จ่ายนอกจากค่างวดนะคะสิ่งที่ธนาคารต้องเรียกเก็บกับลูกค้านะคะก็คือในขั้นตอนแรกก็คือก่อนทำสัญญาค่ะลูกค้าจะต้องเสียในเรื่องของค่าจดทะเบียนกรรมสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ค่าตรวจสภาพรถ นะคะแล้วก็ค่าอากรทีเนี้ยมันจะเป็นการเรียกเก็บโดยขนส่งเพราะว่าลูกค้าจะต้องโอนรถจากชื่อลูกค้ามาเป็นชื่อของทางธนาคารนะคะพอครบปีที่หนึ่งสิ่งที่ลูกค้าต้องเสียก็คือค่าภาษีรถยนต์อันนี้ลูกค้าต้องต่อทุกปี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะไม่ให้ขาดแล้วก็พรบนะคะแล้วก็ค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์อันนี้ลูกค้าต้องต่อทุกปีจนหมดสัญญานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอปีสุดท้าย พอลูกค้าต้องการที่จะมาปิดอะค่ะสิ่งที่ลูกค้าก็ต้องทำก็คือภาษีเหมือนกันแล้วก็ค่าโอนทะเบียนกรรมสิทธิ์เพราะจะต้องโอนจากชื่อลูกค้ากลับมาเอ่อชื่อธนาคารกลับมาเป็นชื่อลูกค้าอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ค้างอื่นๆนะคะถ้าลูกค้ามีค่าค้างกับธนาคารลูกค้าจะต้องเคลียร์ค่าค้างทั้งหมดให้เป็นศูนย์ถึงจะสามารถปิดบัญชีแล้วก็โอนเล่มรถได้นะคะ
อืม
อ่าแล้วทีนี้ก็จะคือการอ่าการคำนวณดอกเบี้ยดอกเบี้ยคงเหลือนะคะ ในการคำนวณดอกเบี้ยคงเหลือ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าดูในช่องนี้นะคะมันจะขึ้นว่าสูตรและตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยเช่าซื้อ flat rate นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ผิดชำระเออผิดนัดถ้าลูกค้ามีการผิดนัดชำระค่ะ
อืม
ทางธนาคารจะคิดดอกเบี้ยลูกค้านะคะดูจากตารางนี้ ก็คือเขาจะมีสูตรตั้งให้เนาะสมมุติว่าลูกค้า ต้องชำระกับธนาคารทั้งหมดลูกค้าจ่ายห้าแสน
ค่ะ
คูณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คูณจำนวนปี
อืม
อันนี้ก็คืออัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระที่ลูกค้าต้องเสีย
อืม
ช่องถัดไปนะคะก็จะเป็น ค่างวดอันนี้จะเป็นดอกเบี้ยที่ชำระทั้งหมดนะคะค่างวดงวดแรก
อันนี้คือรวมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะห้า
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นห้าปีผ่อนห้าปีก็คือรวมทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นอัตราดอกเบี้ย ค่างวดเช่าซื้อและดอกเบี้ยผิดนัดชำระการคำนวณลูกค้าบุคคลต้องซื้อรถยนต์หกอ่าโอเค
อืม
เป็นการการคำนวณดอกเบี้ยผิดนัดชำระอันนี้กรณีลูกค้าจ่ายไม่ตรงนะ
ผิดนะอืมค่ะ
ค่างวดงวดแรกอันนี้ก็คือชำระปกติใช่ไหมคะตามตารางยอดขอสินเชื่อเช่าซื้อบวกดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมดหารจำนวนงวดนะคะพองวดที่สองถ้าลูกค้าไม่มาชำระอันนี้คือเขาจะยกตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะคะการคิดดอกเบี้ยผิดนัดเห็นไหมคะ
อืม ค่ะ
ค่างวดต่อเดือนลูกค้าผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทคูณวันที่ค้าง
อ๋อ
สมมติว่าลูกค้าจ่ายเลทมาสิบห้าวัน
สิบห้าวันอืม
อันนี้มันเป็นอ่าแล้วก็คูณวันที่ค้างหารสามร้อยหกสิบห้าแล้วก็คูณเบี้ยปรับ
อืม
นะคะ ก็เท่ากับว่า เก้าพันสองร้อย วันที่ค้างอ่ะสามสิบวันหารสามร้อยหกสิบห้าคูณเบี้ยปรับ แปดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับลูกค้าเสียทั้งหมดหกสิบหกบาทกรณีที่ลูกค้าจ่ายไม่ตรงนะคะ
อ่า ค่ะ
อ่ะแล้วก็กรณีที่ลูกค้าต้องการปิดบัญชีก่อนกำหนดอะค่ะลูกค้าจะได้รับส่วนลดไม่น้อยกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ณวันที่ขอปิด
ค่ะ
โดยจะคิดแบบลดต้นลดดอก
ค่ะ
นะคะ อันนี้จะเป็นข้อควรระวังจะอยู่ด้านล่างนะคะ
ค่ะ
หากผิดนัดชำระค่างวดจะถูกคิดเบี้ยปรับล่าช้า จะถูกคิดเบี้ยปรับล่าช้าตามอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงที่ระบุในสัญญานะคะ บวกสามเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกิน
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีของจำนวนเงินคงค้างที่ผิดนัด
ค่ะ
นะคะ หากผิดนัดชำระค่างวดติดต่อกันสามงวดจะถูกคิดเบี้ยปรับล่าช้าและมีค่าใช้จ่ายติดตามทวงถามนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องทราบเนาะ หรือว่าถ้าลูกค้าค้างเกินสามอ่ะอาจจะถูกติดตามยึดรถก็ได้นะคะ ลูกค้าต้องไม่ค้างค่างวดใช่สามเดือน
สามเดือนใช่ไหมคะอืม
ต้องไม่ค้างค่างวดเกินสามเดือนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ สิ่งที่ธนาคารหมายถึงต้องการให้ลูกค้าทำก็คือหนึ่งลูกค้าต้องมีพรบนะคะและทีนี้ลูกค้ามีการต่อพรบภาษีเรียบร้อยไหมคะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเนาะ
ใช่ต่อเรียบร้อย
แล้วก็ประกันรถนะคะ
ค่ะ
พรบค่ะ เป็นเจ้าของรถคือต้องทำเพราะมันมันต้องทำตามกฎหมายนะคะ ส่วนประกันรถอะค่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องทำเพราะว่าลูกค้าขอสินเชื่อ ต้องสอบถามก่อนว่าลูกค้ามีประกันรถยนต์ไหมคะ
มีค่ะ
ประกันรถยนต์ลูกค้าเป็นของบริษัทอะไรคะ
อ่าวิริยะค่ะชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งโอเค
ใช่
แล้วทุนประกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สี่แสนค่ะ
สี่แสนบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
กรณีลูกค้าทุนประกันลูกค้าจ่ายได้สูงสุดห้าแสนราคากลางคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเค พอดีนะคะ ลูกค้ามีทุนประกัน สี่แสนต้องไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคากลางนะคะ เอ่อแล้วก็ในส่วนของประกันนะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาทำกับของธนชาตประกันภัยกับธนาคารธนชาตนะคะ ถ้าลูกค้ามีมาก็คือมีมาได้เลยนะคะ แล้วก็แสดงหน้ากรมธรรม์นะคะ แล้วก็กรณีทุนทุนประกันต่ำกว่ามูลค่ารถจะได้รับค่าสินไหมตามสัดส่วนความเสียหายจริงเทียบกับทุนประกัน
ค่ะ
แต่ทีนี้ของลูกค้าไม่ได้ต่ำกว่า ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ผู้ขับรถไม่มีหรือไม่เคยมีใบอนุญาตขับรถประกันภัยรถยนต์ขาดจะไม่จะไม่คุ้มครองนะคะ
ค่ะ
ประกันไม่คุ้มครองรถคันที่เอาประกันเนาะก็ถ้าไม่มีใบอนุญาตคือไม่คุ้มครอง
อ๋อ ค่ะ
นะคะ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของประกันคุ้มครองสินเชื่อนะคะของธนาคารคือสมายคาร์ซึ่งตัวนี้ค่ะลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะแต่กรณีที่ลูกค้าขอสินเชื่อกับธนาคารนะคะเกิดลูกค้าไม่ทำแล้วลูกค้าเกิดเสียชีวิตหรือเป็นอะไรไปอะค่ะคนข้างหลังต้องมารับผิดชอบในหนี้ตัวนี้
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งตัวนี้ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ทำไว้มันก็คือประโยชน์กับตัวลูกค้าเองนะคะเพื่อที่เวลาเราเป็นอะไรไปเราไม่ต้องมาคอยห่วงตลอดตลอดระยะเวลาห้าปีอะค่ะเกิดลูกค้ายังผ่อนรถแล้วลูกค้า เกิดเสียชีวิตนะคะคนข้างหลัง พ่อแม่ญาติพี่น้องคือไม่ต้องมารับรับผิดชอบกับตัวนี้ซึ่งทางธนาคารเราก็จะมีประกันตัวนี้ก็คือในส่วนของสมายคาร์นะคะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวอันนี้จะต้องถ้าลูกค้าสนต้องถ้าลูกค้าสนใจจะทำก็คือจะต้องมาคำนวณค่าเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กรณีเขาอันนี้เขาก็แจ้งว่าเมื่อผู้เช่าซื้อรถยนต์จะประสงค์ประสงค์ที่จะปิดบัญชี ก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ลูกค้าจะได้รับส่วนลดไม่เกินอ่าไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ณวันที่ขอปิด ส่วนลดในที่นี้ก็คือส่วนลดของดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ
สมมุติว่าลูกค้าผ่อนมาแล้วสองปีอะดอกเบี้ยลูกค้าอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าหมื่น
อืม
ณวันนั้นอะดอกเบี้ยคงเหลือ ลูกค้าก็จะได้ส่วนลดของดอกเบี้ย สองหมื่นห้าพัน
สองห้า
บวกกับเงินต้นที่เหลือ อันนี้ก็คือวันที่ปิดบัญชีณวันนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องชำระในวันปิดบัญชีก็คือยอดหนี้เงินต้นคงเหลือ
ค่ะ ค่ะ
บวกดอกเบี้ยที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระนะคะ อันนี้ก็คือหักส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แวตภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ถ้าลูกค้ายังมีเหลือกับทางธนาคาร ลูกค้าก็ต้องชำระเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วกรณีอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องทราบอย่างที่แจ้งไปแล้ว ถ้าลูกค้าค้างค่างวดติดต่อกันสามงวดอะค่ะ จะถูกบอกเลิกสัญญา
อืม
และยึดรถมาขายทอดตลาด ลูกค้ามีภาระรับผิดชอบค่าทวงถามติดตามนะคะ ค่าธรรมเนียมการขายทอดตลาด แล้วก็ถ้าลูกค้าเกิดซื้อในกรณีเป็นชื่อของบริษัทนิติบุคคลอะ
อืม
จะมีค่ายึดรถด้วย
อืม
นะคะ แล้วก็หลังขายทอดตลาดถ้ามีเงินเหลือค่ะ จากการหักรักหักชำระหนี้ต่างๆแล้วอะค่ะ จะคืนเงินให้กับลูกค้านะคะ หากราคาน้อยกว่าหนี้ที่ค้างชำระอยู่ ลูกค้าจะต้องรับผิดชอบ
อืม
อ่ะสมมติขายไปแล้วใช่ไหม แล้วมันได้ได้ได้น้อยกว่าหนี้ที่ลูกค้าค้างธนาคาร ลูกค้าจะต้องจ่ายหนี้ที่เหลือให้กับแบงค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อควรระวังก็สิ่งที่ลูกค้าต้องรู้ก็คือการใช้รถในต่างประเทศนะคะ
อืม
เขาจะบอกเลยว่าห้ามนำรถที่ยังผ่อนกับทางธนาคารอยู่ไปใช้ในต่างประเทศนะคะ กรณีนี้ก็จะยกเว้นให้เฉพาะลูกค้าที่ขอยื่นเป็นหนังสือให้ธนาคารอนุมัตินะคะ เมื่อได้รับอนุมัติแล้วอ่ะ
ค่ะ
ให้ผู้เช่าซื้อให้ลูกค้าเนี่ยนำเอกสารไปยื่นขอที่กรมการขนส่งทางบก
อืม
อันนี้กรณีที่จะต้องขอไปใช้ต่างประเทศเนาะ เพื่อทำเรื่องขอนำรถยนต์ออกไปใช้นอกประเทศอะค่ะ
อืม
ตามรายละเอียดที่กรมการขนส่งทางบก กำหนดไว้อีกทีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วน ถ้าลูกค้ายังอันนี้จะเป็นข้อควรระวังที่ลูกค้าต้องทราบอีกข้อหนึ่งก็คือหากลูกค้ายังผ่อนไม่หมดอ่ะ
ค่ะ
ห้ามนำรถไปขายต่อโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ อันเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่าลูกค้า
ค่ะ
จำเป็นต้องขายต่อจริงๆอ่ะให้มาติดต่อกับทางธนาคารนะคะ ธนาคารอ่ะจะคิด รายละเอียดในการปิดบัญชีทั้งหมด แล้วก็ขั้นตอนในการโอนรถไปยังผู้เช่าซื้อรายใหม่อะค่ะ
อืม
โดยเงินที่จะได้จากการขายรถเมื่อหักหนี้ตามสัญญาแล้วเงินที่เหลือก็จะเป็นของผู้เช่าซื้อต่อไปนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็น ข้อควรทราบนะคะ จะเป็นในส่วนของข้างล่างเนาะ หากลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ ลูกค้าสามารถขอดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของธนาคารนะคะ หรือว่าติดต่อที่สาขาธนาคารได้ทุกที่เลย แล้วก็โทร call center หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของถ้าลูกค้าต้องการข้อร้องเรียนต่างๆนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ตามที่แจ้งเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการขอสินเชื่อเช่าซื้อรถนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น sales sheet ที่ลูกค้าเอาไปศึกษาได้
ค่ะ
พอวันนี้ค่ะ ลูกค้าสนใจจะทำไปเลยไหม ลูกค้าจะทำไปเลยไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวทำไปเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนนะคะ คุณเอมออนรบกวนลดแมสลงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ใส่ได้นะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องขออนุญาตตรวจ เอ็น ซี บี ก่อน
ค่ะ
ทีนี้ค่ะ ลูกค้ามีรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าสามหมื่นค่ะ
สามหมื่นนะคะ รายได้สามหมื่นโอเค ลูกค้ามีภาระหนี้ตัวอื่นไหม
อ่าไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตตรวจบูโรก่อน แต่ก่อนอื่นจะขออธิบายสี่สิทธิขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ ในการทำสินเชื่อเนาะ
ค่ะ
ก็คือข้อที่หนึ่งอะค่ะ ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สองค่ะ ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และการบริการอย่างอิสระนะคะข้อที่สามนะคะ
ค่ะ
จะเป็นสิทธิ์ร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมสำหรับลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ค่ะ สิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ แล้วก็อันนี้รบกวนขออนุญาตลูกค้ารบกวนเซ็นนิดนึงนะคะ จะเป็นในส่วนของ เอ็น ซี บี ก็คือ
อ๋อ
เพื่อตรวจบูโรนะคะ เอ็น ซี บี กับแบบจำลองเครดิตนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง เอ็น ซี บี ค่ะ จะเป็นเอกสารในการยินยอมให้บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติค่ะ เปิดเผยเครดิตของลูกค้าให้กับธนาคารนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ธนาคารนะคะ เพื่อให้ธนาคารนำข้อมูลของลูกค้ามาวิเคราะห์ เพื่อมาประกอบการขอสินเชื่อของลูกค้าต่อไปนะคะ อีกอันนึงจะเป็นในส่วนของแบบจำลองเครดิตนะคะ
ค่ะ
เป็นเอกสารที่ให้ธนาคารสามารถนำข้อมูลเครดิตของลูกค้าค่ะ ไปใช้ในการประกอบในการทำแบบจำลองเครดิต เพื่อใช้ในการวิเคราะห์สินเชื่อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น พี ดี พี เอ นะคะ ซึ่ง พี ดี พี เอ อะค่ะ จะเป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ค่ะ
ให้ทางธนาคารนะคะ จัดเก็บรวบรวมข้อมูลลูกค้านะคะ นำมาวิเคราะห์ รวมไปถึงนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับลูกค้านะคะ แล้วก็ป้องกันข้อมูลของลูกค้าไม่ให้รั่วไหลนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเปิดเผยการตลาดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นยินยอมเปิดเผยทางการตลาดให้กับธนาคารธนชาติ ธนาคารทหารไทยนะคะ แล้วก็บริษัทในเครือของธนาคารนะคะ หรือว่าบริษัทที่เป็นพันธมิตรกันอย่างเช่น Prudential นะคะ ธนชาติประกันภัย
ค่ะ
แล้วก็บริษัทอื่นๆที่อยู่ในเครือธนาคารนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะจะเป็นตัวที่ให้ลูกค้ายินยอมเปิดเผยทางการตลาดให้ทางธนาคารสามารถติดต่อลูกค้าได้ เสนอผลิตภัณฑ์ สิทธิประโยชน์ เงื่อนไขการใช้บริการต่างๆของธนาคาร แล้วก็บริษัทในเครือนะคะ ทีนี้ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ ไม่มีผลต่อการอนุมัติสินเชื่อค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวลูกค้าลงนามเซ็นเอกสารก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้จะเป็นในส่วนของเมื่อกี้แจ้งเรื่องผ่อนชำระอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
เอ่อจะเป็นในส่วนของลูกค้าเซ็นเอกสารแล้ว ขอเช็คเครดิตบูโรนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ซึ่งโอเคสกอร์ออกมาแล้วก็คือลูกค้าอยู่ในเกรดเอ่อ บี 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 นะคะ
บี บี บี
ซึ่งเกรด บี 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 อะค่ะ มันจะเทียบอัตรากันเห็นไหมคะ บี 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 ลูกค้าสามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือกู้ได้เต็ม
อืม
นะคะ มีภาระหนี้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที
ค่ะ
ดี เอส อาร์ ของลูกค้าค่ะ ก็คือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าไม่มีหนี้ลูกค้าก็สามารถกู้ได้ตามเงื่อนไขเลยนะคะ
อืมค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวลูกค้าเซ็นเอกสารให้กับธนาคารให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นสัญญาเช่าซื้อนะคะแล้วก็เอกสารต่างๆเนาะ
ค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็น sales sheet ก็คือให้ลูกค้ากลับไปเลยนะคะ กับอันนี้จะเป็นในส่วนของเอกสารการยืนยันนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ให้ลูกค้าติ๊กนะคะว่าพนักงานนะคะสามารถแนะนำข้อมูลของลูกค้าได้ครบทุกข้อหรือเปล่า
ค่ะ
ลูกค้าก็ดูตามนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็เซ็นชื่อด้านล่างนะคะ
ค่ะ
โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องถ่ายรูปรถนะคะ
ค่ะ
พอถ่ายรูปรถเสร็จก็คือเราจะมาคีย์งานในระบบนะคะตรวจรถเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งงานให้กับทางสำนักงานใหญ่พิจารณานะคะแล้วผลของทางเอ่อทราบผลภายใน
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบสี่ วันทำการนะคะ แล้วก็ทางธนาคารจะติดต่อกลับไปค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลอีกไหมคะ
อืมไม่มีแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเค ถ้าได้ผลยังไงอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะ จะติดต่อกลับไปหาลูกค้านะคะ โอเควันนี้แค่นี้เนาะเซ็นเอกสารเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ รับบริการด้านอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณที่ใช้บริการ ที เอ็ม บี ธนชาตค่ะ สวัสดีค่ะ